รูดหมด
รู้นะ
โอ้โหเด็กวิ่งสเตอร์รูดหมด
เด็กเดี๋ยวนี้แม่งไว
โอ้โหว่าผมไม่เคยเรียกค่าตัวเลยใครชวนไปเตะผมไม่เคยเรียกค่าตัวเลยนะ
เอาจริงเหรอเขาอยากให้ก็ให้
จริง อยากให้ก็ให้แล้วผมจะจำนองว่าให้ผมไปเตะดูก่อน
อ่าฮะ
ถ้าผมตกรอบตกยิ่งถ้าตกรอบแรกเลยนะผมจะไม่ค่อยเอาเงินใครเลยนะ
เอาเหรอ
ผมขับกลับบ้านเลยผมซีเรียสมากถ้าเรื่องเรื่องแพ้เรื่องตกรอบเนี่ย
แล้วเมื่อก่อน หัวร้อนจริงไหม
จริง
เพราะอะไร ขอบคุณกัปตันแปะช่องทางที่ดูฟุตบอลดีฟรีแบบไม่มีค่าใช้จ่ายคิดถึงบอลเดินสายคิดถึงกัปตันแปะขอบคุณสลับแข้ง ทู แซด Carbon สลับแข้งเสริมใยเหล็กเจ้าแรกของประเทศไทย ขอบคุณเสื้อพิมพ์ลายแบรนด์คอมพาร์ตคิดถึงเสื้อกีฬาคิดถึงเสื้อพิมพ์ลายคิดถึงคอมพาร์ต ขอบคุณเสี่ยป้องรับซื้อรถมือสองโดยเฉพาะรถ Honda จบไวที่สุดราคาดีที่สุดในกรุงเทพและปริมณฑล สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบังนานจัดให้
ครับ
วี สอง ครับวันนี้ พามาเจอ ให้หายคิดถึงหน่อยถามกันจังเลยสินทวีหายไปไหนบอยสินทวีหายไปไหนวันนี้ มาถึงกันที่วันนี้แนะนำตัวท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ
สวัสดีครับผมบอย สินทวีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม หายไปไหน
เจ็บครับ
เจ็บ
เข้า พาเข้ามา
<laughs> เดี๋ยวเราเข้าไปเจาะลึกกันว่าเขาหายไปไหนนะ เรามาถามกันคุยกันก่อนทำความรู้จักเจ้าตัวก่อนเลยว่า พี่บอย เริ่มเล่นบอลได้ไง ตั้งแต่เมื่อไหร่
ผม เล่นบอลตอนเรียนครับ พอเรียนแล้ว เรียนเรียนโรงเรียนวัด ยันป หก แล้วเข้าไปคัด เข้าไปคัดแล้วเข้าไปคัดเรียนฟรีในโรงเรียนในตัวเมืองครับ
อ่าฮะ
ก็ เข้าไปคัดแล้วได้โควต้าเรียนฟรี
ได้โควต้าเรียนฟรี
ครับก็เรียนในในเดลนาราชบุรี
อือ
โรงเรียนเดลนาราชบุรีนี่แหละ
คือได้ข่าวว่าเกือบจะติดทีมชาติแล้วด้วยใช่ป่ะ
ครับจะติดทีมจะติดทีมชาติชุดไอ้เนี่ยไอ้
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
ตอนนั้นอายุสิบสิบสี่สิบห้าครับ
สิบสี่สิบห้า
ครับ ไอ้มันเป็นทีมชาติอะไรผมก็จำไม่ได้นะแต่ว่า ไอ้เดอะวินเนอร์
อ่าอ๋อเดอะวินเนอร์
ครับ ผมคัดผมติดแล้วแหละ แต่ว่าผมเก๋ผมไม่ได้ไป
เดอะวินเนอร์เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดก็น่าจะเป็นรุ่นของ
พวกเอ็มทุนีนันท์พวกหอมพวก
เออแล้วก็มีที่อยู่ที่ พิโลกอยู่คนหนึ่งชื่ออะไรผมจำไม่ได้ โอเคปล่อยผ่าน ติดที่ปากว่ะ อ่ะก็เกือบจะติดแหละเดอะวินเนอร์
ครับ ครับ
แล้วทำไมวันนั้นถึงไม่ติดอ่ะ
ติดครับติดแล้วด้วย
ติด
ครับ
แต่ไม่ไป
ไม่ได้ไปไม่ได้ไปรายงานตัว
เพราะอะไรเพราะอะไร
ผมเก๋ครับ
ตอนนั้นน่ะล่ะ
ครับเล่นโอ้โหเลี้ยงไก่เที่ยวโอ้โห
สิบสี่สิบห้านี่คือออกลายสุดเลยอ่ะ
โอ้โหสุดที่สุดแล้ว
โอ้โหของแท้ว่ะก็คือหลังจากนั้นเรา ก็คือว่าเราเกตั้งแต่สิบสี่สิบห้าเลย
ครับ
จนจน จนถึงไหนอะ ที่แบบเรามองมันนึกแบบตั้งตัวได้ต้องพอแล้ว
ผมออกจากโรงเรียน ประมาณสิบ สิบห้า ออกจากโรงเรียน
สิบห้าแล้วประมาณมสี่
ครับมสามผมออกจากโรงเรียนตั้งมสามครับ
มสาม เพราะอะไร
มสามมสี่ ประมาณนั้นนะครับ
เพราะอะไร
มันติดเที่ยว ผมติดเที่ยวผมผมติดเพื่อนติดเที่ยว
ทุกอย่าง
ติดพี่ไม่ได้มองไม่ได้มองพี่ที่แบบ แต่ไม่ได้เคยติดอย่าง
อ่า
ผมติดแบบพวกเก๋ๆอะพี่
อ่า
ผมชอบมองพวกเก๋ๆเป็นไอดอลตอนนั้นอะ
คือใครเกกูเอาหมด
ใช่ผมเอา
กูทำตามหมด
ผมเอาแบบหมด
เอาแบบหมดเลย
ใช่
ชั่วโมงนั้นคิดว่าแม่งโคตรเท่ละ
โอ้โห เจอ หนังไอ้เนี่ยดังๆอะหนังสองสี่เก้าเก้าดังๆตอนนั้น โอ้โห
<laughs> ยับอ่ะ
โอ้โหผมที่สุดอะ
ณเวลานั้นเลย
ครับ คดีเพียบโอ้โห
แล้ว แล้วแล้วทำไมถึงถึงเลิกเกย์แล้วมาเตะบอลอ่ะ
ผมมา หยุดเกได้ประมาณ ยี่สิบฝ่าๆมั้งแล้วผมกลับมาเตะบอล
อือฮึ
กลับมาเตะบอลก็ไม่ได้เตะอะไรนะ ก็เตะบอลแบบบอลอบตบอลหมู่บ้านนะคนผู้ใหญ่หมู่
อ่าฮะ อ่าฮะ
กำนันที่บ้านนะเขาเรียกให้ไปเตะให้ว่าตัวไม่มีบอลหมู่บ้านอะไรเงี้ย
อ่า อ่าฮะ
ผมก็กลับไปเตะ ก็กลับไปเตะผมก็อยู่ดีก็เบื่อเที่ยวแล้วก็เตะบอลเรื่อยมาเลยก็
เออ
เข้ากลับเข้ามาเตะบอลเดินสายนั่นแหละ
อ่าฮะ
ครับ
ก็เลยมาที่รู้จักกันในบอลเดินสาย
ครับ
บอยสินทวี
อีกครั้งครับ
บอยนี่คือชื่อจริงเลย
ครับ
สินทวีนี่คือนามสกุล
ครับ
เห็นไหมเมื่อก่อนผมแรกๆผมก็ข้องใจ
<laughs>
บอยชื่อเล่นสินทวีชื่อจริง
ผมชื่อจริงบอยสินทวี
ชื่อ ชื่อบอย
ครับ
นามสกุลสินทวี
ครับ
นี่โอเคหายข้องใจแล้ว แล้วเขาบอกว่าก่อนหน้านี้ถามจริงๆเลย เพราะว่าเล่นในบอลเดินสายดีมากเลยตอนในช่วงที่ยังยังค้าแข้งอยู่ ก่อนหน้านี้เคยเล่นสโมสรอะไรมาก่อนไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเลย
ไม่เคย
รางวัลที่ภูมิใจที่สุด ในสมัยเด็กๆเลยอ่ะ
ผมได้แชมป์กรมพละกับ โรงเรียนเดลนาครับ
ชื่อโรงเรียนอะไร
เดลนาราชบุรี
อ่าฮะ
ครับ
อ๋อคือได้ได้แชมป์กลุ่มพละ
ครับตอนไอ้รุ่นสิบสามปี
มหนึ่ง
ครับ
มสอง
มสองครับ
แต่ว่าหลังจากมสามไปก็ไม่ได้เจอเขาแล้ว
สิบสามสิบสี่ปี ใช่
ไปมีไอดอลสองสี่เก้าเก้า
ใช่
ชั่วโมงนั้นก็เลยแม่งคิดบอยสินทวีแล้วแบบว่า ลากมีด <laughs> เอางี้ป่ะก่อนหน้านี้ไม่เคยเล่นเลยบอลอาชีพไม่เคยผ่านมาก่อน
ไม่เคยครับ
รางวัลที่เจ๋งที่สุดในชีวิตก็คือกรมพละ
ครับ
แล้วหายไปไหนอะ เนี่ยเนี่ยหลังจากหลังจากเล่นฟุตบอลเดินสาย มีคนเขาบอกว่าที่สินทวีเนี่ยหายไปเนี่ย ไปติดคุกจริงป่ะ
จริงครับแต่ว่าไม่ได้ไปติดแบบตัดสินมาติดจริงจังเลยนะ
อ่าฮะ
คือติดแบบ
คือติดอะไร
ประกันไม่ทัน
ใช่
ศาลศาลไม่ให้ประกันอย่างเงี้ย
เอาเหรอติดวันหยุดอะไรเงี้ยเหรอ
เข้าใจปะ คือศาลไม่ให้ประกันคือแบบเหมือนเหมือนคดีซ้ำซากอย่างเงี้ยเข้าใจปะเขาก็แกล้งเข้าให้ไปอยู่ในเรือนจำอาทิตย์หนึ่ง
อ่าฮะ อ่าฮะ
สองสามวันอะไรเงี้ยแล้วก็ถึงจะประกันออกมาได้
อ่าฮะ อ๋อเข้าไปอยู่มาแล้ว
ครับ
เข้าไปอยู่มาแล้ว
จริงเรื่องจริงครับ
เรื่องจริงเหรอ
ครับ
คดีอะไรคดีอะไร
เอาจริงๆเลย
เอาจริงดิ เอาจริงดิเอาทุกคนอยากรู้ผมก็อยากรู้
คดีพยายามฆ่าครับ เยอะหลายหลายหลายคดีครับ
ซ้ำซากด้วยเหรอ
ครับ
แล้วตอนนี้จบหมดนะ
หมดไม่มีอะไรแล้วครับตอนนี้
บริสุทธิ์แล้ว
ครับ เลิกแล้วด้วย
เลิก เลิกเกย์แล้วนะ
ครับ
เลิกเกย์นะเพราะฉะนั้นบอยสินทวีกลับมาทุกคนยังขอถ่ายรูปอยู่ได้
ครับ
ไม่ต้องกลัวนะพี่เขาไม่ทำอะไรครับ คือใช้ชีวิตได้ตามปกติแล้ว คือต่อไปนี้ก็ไม่ต้องรออะไรแล้ว คือจบแล้ว
ก็ชีวิตแหมชีวิตวัยรุ่นแหละ
มันต้องมีบ้างเนี่ย
นะครับ
นะ
เกเร
แต่
ทำลายร่างกายอะไรเงี้ยก็เรื่อยเปื่อย
เออแต่ซ้ำซากนะ
ครับ ซ้ำซากก็ศาลเขากาหัวมาว่าซ้ำซาก
อ่าอ่าแต่ว่า บางเขาเรียกว่าแต่ละคนอะมุมมันจะไม่เหมือนกัน อย่างนี้เขาจะไปมุมแบบ นักเลงสองสี่เก้า อย่างผมเนี่ยสมัยเรียนนะ ก็จะเป็นสายอีกสายหนึ่ง ผู้หญิงยาอะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนเนี่ย
โอ้ ครับแต่ยาผมไม่เคยยุ่ง
เออมันก็ เออมันก็มันก็แบบเขาเรียกคนละทรงกัน แต่แต่ทุกวันนี้ก็บอกว่าโตๆกันหมดนะเขาเรียกว่า อายุอายุเนี่ยมันทำให้ให้เราคิดได้นะครอบครัวอีกนะ
ใช่
มีลูกยัง
มีลูกแล้วครับ
มีลูกแล้วลูกอายุเท่าไหร่ละ
ห้าจะห้าขวบแล้วครับ
จะห้าขวบแล้ว เป็นไงต้องเลิกกันละถ้าไม่เลิกก็เดี๋ยวลูกมีเมียเดี๋ยวลูกเป็นไอดอลอีก
ลูกลูกผู้หญิงครับ
อ๋อลูกผู้หญิงเหรอ
ครับ
อ๋อโอเครอดไป แล้วทุกวันนี้ทำอะไรอยู่นอกจากเราไม่ได้เตะบอลแล้ว
ก็ช่วงพักฟื้นนี่ก็ มันตอนเจ็บมันทำอะไรไม่ได้เลย
อ๋ออ๋อที่หยุดไปนี่ ผ่าเข่าด้วยอะไรด้วย
ใช่ครับก็เจ็บมาตั้งแต่ต้นปีครับที่เงินล้านที่เลย
อือฮึ
ครับของสบุงอ่ะ
มกราอาทิตย์แรก
ครับ
อาทิตย์ที่สองปี
ก็ วันที่สามวันที่สามมกราเลยผมเจ็บ
อือฮึ โอ้ยนี่ก็จะเต็มปีแล้วเนี่ยหายไปนานมากเลยนะ
แปดจะแปดเดือนแล้ว ก็ผมเพิ่งได้ผมต้องผมเพิ่งได้ผ่าตอนแรกมันฉีกไม่ได้ขาด
อือฮึ อือฮึ
ผมก็พักฟื้นประมาณ สามเดือนมั้งแล้วผมก็กลับไปเล่นพอกลับไปเล่นแต่เล่นอยู่ที่บ้านนะต่อแต่แต่ พอกลับไปเล่นจริงๆจังๆปุ๊บมันขาดเลยทีนี้
เราคิดว่ามันได้อะ
<coughs> ใช่ครับ ก็พอขาดก็พาพาได้มาสองเดือนแล้ว
อ่า
ครับ
แล้วคิดว่ากลับไปสู้เด็กแล้วนะ
ก็
ตั้งแต่มกราเนี่ยนะ
ครับ
จนถึงทุกวันนี้นะ
ครับ
ผมบอกได้เลยว่าเด็กหน้าใหม่ขึ้นมาดีๆเพียบเลย
ผมเห็นเด็กเก่งจริงตอนเนี้ย
เก่งจริง
เก่งเก่งเก่งครับ
คือจะเก่ามาอย่างไหนไม่รู้นะชั่วโมงเนี้ย เก่านี่ไม่ใช่นักเลงนะคือเก่าเกม
ใช่ครับใช่ใช่
เจอโอ้โหลูกวิ่งเข้าไปอ่ะ
จริงเรื่องจริง
จริงชั่วโมงเนี้ยผมบอกได้เลยบางคนผมยังไม่รู้จักเลยมึงมาอย่างไหนมึงเล่นดีเกินอ่ะ
จริงจริง
คิดยังไงกับบอลเดินสายทุกวันนี้
เก่งครับผมเอาจริงๆนะ ที่ที่ที่บางนานถามเมื่อกี้ว่ากลับไปจะสู้เด็กได้ไหมผมกังวลเลยนะ
อือฮึ
มันกลับไปไอ้เหี้ยจะสู้พวกมันได้หรอ
อือฮึ
จะเล่นได้แล้วว่าใครจะเอาไปเล่นหรอวะสู้ไม่ได้บ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ผมก็คิดแหละแต่ไม่เป็นไรหรอกผม ผมชอบซ้อมบอล ผมซ้อม
เรากำลังจะบอกว่าเรามีทางสู้ของเรา
ใช่
เรามีวิธีสู้ในของเรา
ใช่ครับ
เดี๋ยวไปดูกันว่าสินทวี comeback ไปรอบเนี้ย เขาจะเป็นยังไง หลายคนแล้วนะผมพูดเลยนะตรงๆเนี่ยนะ กลับไปยืนข้างสนามกันหลายคนมากเลยนะ
จริง
รุ่นที่ช่วง peak ๆกันย้อนกัน สามสี่ ปีที่แล้ว ที่เราเจอกันแรกๆ สามสี่ ปีที่แล้วอยู่ในชุดของตะคิว บังเกิก ที่แบบว่าไปไหนแม่งก็ได้แชมป์อ่ะ
ใช่ใช่
นี่คือชุดนี้ตะคิวมีชื่ออะไรมีชื่อเนี่ยนี่ชุดนี้เลย บังเกิกนี่ชุดนี้เลย
ครับ
แต่ทุกวันเนี้ย ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปละ
จริงเรื่องจริง ยิ่งเฉพาะไม่ดูแลตัวเองไม่ค่อยมีวินัยอย่างเงี้ย หมด รูดหมด
รู้นะ
โอ้โหเด็กวิ่งสเตอร์รูดหมด
เด็กเดี๋ยวนี้แม่งไว
โอ้โห
ทักษะมันดี
ครับจริงยอมรับ เก่งเด็กเก่งมากตอนเนี้ย
โอ้โหคิดยังไงกับบอลเดินสายทุกวันนี้ เทียบกับเมื่อก่อนเลยเนี่ย
ถ้าถ้าเอาแบบเทียบแล้วเทียบให้ไปสู้กันอ่ะ ผมผมคิดว่าสู้สมัยนี้ลำบาก
อ่าฮะ
เพราะว่า เด็กมันเด็กเขาเป็นไปตั้งแต่แบบตั้งแต่เด็กอ่ะเราได้ได้ซ้อมเป็นระบบระบบระบบ
ใช่ พื้นฐานดีกว่าเมื่อก่อนอ่ะ
ใช่เมื่อก่อนยังคือเย็นมาแค่ไปเตะบอลกัน
อ่า
เย็นมาแค่ซ้อมแค่ได้ซ้อมแค่นั้นเอง
อ่าฮะ
ไม่ได้ซ้อมเป็นระบบอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เข้าใจไหม
อ่าฮะ
ครับ
ก็เราจะบอกว่าทุกวันนี้เด็กมันได้เปรียบ เพราะว่าฐานแน่นๆกว่าเรา
จริง ใช่ บอลมัน fever ป่ะ
ใช่
เมื่อก่อน
แล้ว บอยสินทวีหลังจาก เจ็บวันที่อะไรนะวันที่สาม
วันที่สามมกราคม
วันที่สามมกราหลังจากนั้นเงินล้านขึ้นไม่พักเลยบอยสินทวีนั่งคุยกับผมเมื่อกี้หลังกล้องว่าเสียดายสุดๆเลย
จริง <laughs> ยังไม่ได้แตะเงินล้านเลยผม
ยังไม่เคยเลย
ไม่เคยครับ
เคยเข้าร่วมรายการเงินล้านแล้วเคยแล้วดิ
เคยครับเคยครับ
ที่การ
ที่เมืองกาญของพี่ป๋อง
เคยได้ ได้
ผมได้ผมผมแค่รอบแปด
รอบแปด
ครับ
แต่หลังจากเนี้ยเดี๋ยวจะได้สัมผัสบ่อยละ
หวังว่านะ หวังว่าจะมีคนเอาไปเล่นนะ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูว่าเขาจะได้ไปเปล่า แล้วถามจริงๆว่าเมื่อก่อนตอนที่เรายังไม่เจ็บเนี่ย เราเคยไปเล่นฟุตบอลเดินสายเนี่ยมันเคยสร้างรายได้ให้เรามากน้อยแค่ไหน
ถ้าเอาแบบว่า พีค
กลมๆเลย
พีคพีคเลยแบบ พีคพีคแชมป์บ่อยๆเลยก็เป็นเหยียบแสนเหมือนกันนะเดือนเดือนหนึ่งครับ
แสนหนึ่งถึงไหม
ครับถึง อ่ะเดือนหนึ่งมันมีสี่อาทิตย์อะถ้าผมได้แชมป์สักไม่ต้องทั้งสี่อาทิตย์หรอก
อ่าฮะ
ได้แชมป์สักสองอาทิตย์
อือฮึ ได้แล้วแสนหนึ่งในสองอาทิตย์
ก็สองอาทิตย์แล้วก็ค่าตัวเบี้ยบ้ายรายทางอีกอะ
อ่าฮะ
ครับ
เดี๋ยวว่าอาชีพนักบอลเนี่ยที่ผมไปสัมภาษณ์แต่ละคนเนี่ย น้อยสุดแปดหมื่น
ครับ
ถ้ากับว่าหัวหัวเนี่ยเมื่อก่อนก็มีหลักแสนหมด
แต่อย่างผมผมก็ถามว่าน้อยมันก็น้อยกว่าคนอื่นนะเพราะว่าผมไม่เคยเรียกค่าตัวเลยใครชวนไปเตะผมไม่เคยเรียกค่าตัวเลยนะ
เอาจริงเหรอเขาอยากให้ก็ให้
จริง อยากให้ก็ให้แล้วผมจะจำนองว่าให้ผมไปเตะดูก่อน
อ่าฮะ
ถ้าผมตกรอบตกยิ่งถ้าตกรอบแรกเลยนะ ผมจะไม่ค่อยเอาเงินใครเลยนะ
เอาเหรอ
ผมขับกลับบ้านเลยผมซีเรียสมากถ้าเรื่องเรื่องแพ้เรื่องตกรอบเนี่ย
แล้วเมื่อก่อน หัวร้อนจริงไหม
จริง
เพราะอะไร ทำไมชอบหัวร้อนเพราะอะไรอ่ะ
ไม่รู้ดิผมผมเป็นคนใจร้อน
คือเราด้วยด้วยอารมณ์ของส่วนตัว
ใช่แล้วก็แบบถ้าอะไรไม่ถูกต้องเงี้ย
ยิงบอลตามเลยนะ
ไม่ ครับ
ไปหมดเลย
โอ้โหผมสติหลุดง่าย
คือถ้าใครได้กลับย้อนไปดูเมื่อก่อนที่บอยสินทวีเล่นแรกๆอ่ะเป็นคนที่คุมอารมณ์ยากมาก
จริง
ผมเนี่ยพากเองนะต้องคอยแบบ ใจเย็นใจเย็นคอยคอยต้องคอยดึงลงดึงลงดึงลงเรื่อย เพราะเมื่อก่อนเนี่ยถ้าถ้ามองถ้ามองเรื่องหัวร้อนเนี่ยนี่คือเบอร์ต้นๆนะแต่ไม่มีเรื่องชกต่อยนะ ในสนามไม่เคยมีแม้แต่ครั้งเดียว
ผม ผมไม่ค่อยไม่ไม่ไม่ค่อยมีเรื่องชกต่อยกับใคร
อ่าฮะ
ส่วนมากจะกรรมการ
กรรมการ
กับ ตัดเกมแรงหน่อย
อ่า
อะไรอย่างนั้นแหละครับ
อาจจะมีดีดตัวเร็วนิดนึง
ครับ ประมาณนั้น
แต่ก็ไม่มีอะไรแต่ว่าเรื่องกรรมการเรื่องปกติละทุกวันนี้มองไงกับกรรมการเอา
ครับ ครับ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วคิดยังไงคิดยังไงคิดยังไง
มองไง มองไงไม่รู้ถ้าถ้ามีญาติจะให้ไปเป็นกรรมการ
<laughs> ไม่ให้เป็นเลยนะ
ไม่เอาอ่ะผมไม่เอาอ่ะเพราะว่า กลัวเวรกรรมตามทัน
เออคิดยังไงคิดยังไง อยากจะ
เอาจริงๆก็น่าสงสารเขานะ ผมก็มานั่งคิดอะผมเอาจริงๆก็ผมก็คนด่ากรรมการนี่แหละ
เออ
ถ้าไม่ถูกใจอะ แต่ก็มานั่งคิดไอ้เหี้ยแม่งทางนู้นเป่าให้เราทางนู้นก็ด่า
เออ
เป่าให้ทางนู้นเราก็ด่า
เราก็ด่า
มันมันไม่น่าเป็นนะกรรมการอะ
เป็นอาชีพที่ไม่น่าทำไม่น่าเป็นที่สุดแล้ว
จริงแต่ทุกวันเนี้ยผมถึงมานั่งคิดเนี่ยไอ้เหี้ยคุมอารมณ์กรรมการดิฟ้าสงสารเขาอย่างเงี้ย
อือฮึ
จริงๆแล้วมันไม่ได้มันไม่ถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก ผมว่านะ
คือ คือมันจะหาความถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันไม่มีเพราะมนุษย์
ถูก จริง
ไอเราอ่ะก็ต้องรักษาผลประโยชน์ให้ทีม
ถูก
ทั้งๆที่กูรู้อยู่กูเตะ
จริง
แต่กูต้องเถียง
ใช่
อ่ะจริงไหม
ถูก
เพราะว่าอย่างน้อยอ่ะกูก็ เต็มที่อ่ะ
ใช่ถ้าเราไม่มี reaction เลยเจ้าของทีมเขาจะมองเราไง
ถูก
เราไม่เอ้ยมึงไม่กระตือรือร้นเลย
เออ
ไม่
มึงไม่ได้มีความกระหายก็ในชัยชนะเลย
ใช่
แต่ มันต้องอยู่ในพื้นที่ของคำว่าพอดีนะ
ใช่
เอาเรื่องจริงนะ
เรื่องจริง
ผมเจอนะเด็กสมัยใหม่เนี่ยนะหลายคนนะเด็กๆนะอายุสิบปลายๆเงี้ยยี่สิบต้นๆให้กรรมการอะไรเงี้ยผมเมื่อพูดหลายรอบแล้วว่ากรรมการบางทีดีไม่ดีด่าแกกับพ่อมึงนะ
ถ้า จริงแต่ว่าถ้าผมจะเที่ยงผมจะได้ไงผม ให้ตายห้าผมไม่เคยโดนตัวกรรมการเลยนะ
เออ
ผมไม่เคยโดนตัวมาเดินเที่ยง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 เงี้ย ถ้าปิดคือปิดแล้วก็คือผมถ้าให้ใบแดงผมผมก็เดินออกเลย
แต่ถ้ากรรมการบางคนเป่าแล้วไม่มีคำชี้แจงอันนี้ก็น่าด่าอยู่นะ
อันนั้นโมโห
เอานี้เรื่องจริงนะ
เป่าแล้วแบบ จริงอ่ะ
ไล่ไล่อย่างเงี้ย
ใช่
เป่าแล้วพอจะขอคำชี้แจงเฮ้ยผมฟาวอะไร
ใช่แต่บางคนนะที่เดินปี้เข้าไปอ่ะเพื่อจะให้เขากับ
เออ
เพื่อจะให้กรรมการอ่ะอธิบาย
อ่า
ผมอธิบายให้เขาไปเลยแค่นั้นแหละว่ามันฟาวยังไง
ใช่บางคนไม่รู้บางคนแบบจังหวะแบบลูกบางลูกเงี้ยไม่รู้ two hand ไม่ two hand ทำไมลูกนี้ไม่แฮนด์ทำไมลูกนี้ถึงแฮนด์
ใช่
ทำไมทีมผมโดนแฮนด์ทำไมทีมนี้โดนไม่แฮนด์อ่ะเออเป่าเอาทีมใหญ่เหรอนู่นนี่น่ะมันก็จะกลับมาอย่างนี้ถูกต้องไหม
ใช่
ทุกวันนี้ก็บอกด้วยเลยเอาตรงๆเลยผู้ตัดสินนะเวลาเป่าแล้วอธิบายด้วยทุกอย่างมันก็จบ
ใช่อธิบายอธิบายอธิบายอ่ะอธิบายให้ได้อ่ะ
อ่ะฮะ
ว่าเป้าเพราะอะไร ทำไมถึงต้องเป้าอะไรลูกเนี้ยจบ ผมว่าจบ
จบไหม มันก็จะไม่มีเคสอะไรตามมานะผมว่า
ไม่มีหรอกโอ้โห
แล้วตะกี้นั่งคุยหลังหลังบ้านคือ วี อาร์ อยากให้มีไหม
ถามว่าอยากให้มีไหมเหรอ ผมผมคิดว่ามันไม่ไม่ค่อยสนุกกับ วี อาร์
นะ มันมันผมว่าสีสันของบอลเดินสายมันหายนะ
ถูก
บอลเดินสายมันต้องจบ
ใช่
บางทีวี
คือ
อาร์ มันตัดสินไม่จบ
จริง มันไม่ได้ มุมกล้องอ่ะไม่ใช่ว่ามุมกล้อง ไม่ใช่ว่ามุมกล้องไม่ดีนะคือบางทีมุมกล้องอะมันไม่เหมือนในในทีวี
อืม อือฮึ
ในทีวีคือเขาเจาะไปตรงนิดตรงนั้นเลยเข้าใจปะ
อ่าฮะอ่าฮะ
อย่างเงี้ยเราอยู่ไกลๆอะบางทีมันมองไม่เห็น
มันไม่ชัดเจน
ใช่
กำลังจะบอกว่าเอาออกแม่งเถอะ
ก็แล้วแต่เคสครับผม
แต่สำหรับผมนะผมไม่ชอบ
เออผมก็ไม่ชอบ
เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะ เวลาตัดสิน วี อาร์ มาแล้วบางทีก็ไม่จบ
ใช่
สู้เราเล่นอย่างเงี้ย
ถูก
ไม่เป่ากูก็วิ่งตามเต็มที่ก็กลับมาถามถามเสร็จแล้วกลับไปเล่นต่อ
ใช่ ใช่มันไม่มีตรวจ
ใช่
ยิ่งตรวจย้อนหลังยิ่งมีปัญหา
โอ้โหยิ่งมีปัญหาโดยเฉพาะคำว่าเดินสายเนี่ยกองเชียร์แม่งล้อมอ่ะ
จริง แล้วเลยเฮ้ยขอดูขอดูอย่างเงี้ยผมไม่เคยเห็นนะผมเตะบอลอ่ะผมเตะบอลมา
เออ
คนคนเล่นขอดู
เออ
บังคับให้กรรมการไปดูอย่างเงี้ย
เออ
ผมไม่เคยเห็นถ้าจะมี วี อาร์ ติดขาดอยู่ต้องอยู่กรรมการเลยคือกรรมการตัวเป้าอ่ะเข้าใจปะคือนะกรรมการจะดูหรือไม่ดู
อ่า อ่า
แค่นั้นจบคือไม่ใช่ว่าเฮ้ยกูอยากกูอยากให้กรรมการเข้าไปดูลูกเนี้ยเฮ้ยกรรมการไปดูลูกนี้ผมหน่อยอะไรเงี้ย
เออ เออนั่นแหละถ้ากรรมการถือสิทธิ์นั้นเองจะเป็นอย่างนี้ไง
ใช่
จานดูลูกนี้ดิทำไมลูกนู้นดูลูกนี้ไม่ดูสุดท้ายกรรมการต้องเดินกลับไปดู
<laughs> ใช่ก็เหมือนกัน
เพื่อจะให้ลบลูกนู้นไปจบจบไป
ถูก เออ
ทั้งที่รู้ไม่ได้กลับมาก็เป็นปัญหาอีก
เนี่ยปัญหาปัญหาอยู่ วี อาร์ ตัดออกไปเลย
ตัดออกเลยจบ
ทุกอย่างทุกอย่างไม่มี ถูก
เออ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ถามหน่อยดีกว่า จริงไหมเขาบอกว่ามีสโมสรเดินสายอยู่สโมสรหนึ่ง ที่มีสีแดง ติดต่อมา หายเมื่อไหร่ไปซ้อมได้เลย
จริงครับ เขา ก็ไม่ได้ว่าไม่ได้ว่า หายเมื่อไรให้ไปซ้อมคือแบบ เขาก็จะเซ็นตอนจนจนผมเจ็บเลยเนี่ย
ใช่เหรอ
ใช่ครับ ก็คือให้เซ็นแล้วก็ให้กินเงินเดือนไปเลยแล้วก็เดี๋ยวหายแล้วก็ค่อยไปเตะเขาอย่างเงี้ย แต่ผมบอกว่าผมไม่เอาอ่ะมัน เอาเปรียบเขาอ่ะเอาเปรียบยังไง แต่มันไม่ใช่ทีมนี้ทีมเดียวนะหลายทีมนะครับที่จะเซ็นนะสองสามทีมเหมือนกันนะ
อ๋อเหรอ เดี๋ยวดูสินทวีจะไปอยู่ไหน
แต่ ไปไปเตะดีป่ะแบบเซ็นแล้วเรื่องเซ็นแล้วค่อยว่ากัน
เอ้ยแต่ช่วงนี้มันมีเซนมีนอนแคมป์ หลายเรื่อง
ผม เดี๋ยวว่ากันดีว่า
คือยังทิ้งไม่ได้ ได้ข่าวว่ายังทิ้งไก่ที่บ้านไม่ได้
ใช่อ่ะนั่นก็ประเด็นหนึ่งครับ
<laughs> ทุกวันนี้ไม่ได้ทำอะไรก็คือดูแลไก่อย่างเดียวเลย
ครับเลี้ยงไก่
เยอะไหม
ไม่เยอะครับก็พอได้ออกไปตีออกไปเล่นให้เขา
ได้ไปหาตังค์กินเล็กๆน้อยๆทุกอาทิตย์
ใช่ ครับ
หลังจากเจ็บ แล้วจะกลับมาเมื่อไหร่ ตามกำหนดขอแบบตามกำหนดเนี่ย
ถ้าตามกำหนดเลยก็ ถ้าไม่มีพลาดอะไรก็สามเดือน
สามเดือน
ครับ
ได้ข่าวว่าจะไปเข้าฟิตเนสแล้วนะ
ครับจะเริ่มเริ่ม
ได้ข่าวว่าจะไปเข้าฟิตเนสแล้ว
เริ่มเข้าแล้ว
เรียกกล้ามเนื้อ
ครับ
ไปวิ่งกับเด็กยี่สิบกว่า
พูดถึงวิ่งกันเด็กยี่สิบนี่โอ้โหหนักใจมากเลย
ยิ่งไอ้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 แก๊งวิทยวัฒน์หนูโดดเนี่ย ไอ้เหี้ยที่ไวไอ้ไอ้เป๊กไอ้เป๊กเนี่ย
นั่นแหละผมว่า นั้นเด็กเด็กดีครับแล้วพวกนั้นดีแน่ชุดเนี้ยผมก็ว่า
อืม
ประเด็นหนึ่งคืออย่างหนึ่งที่ไม่อยากไปเซ็นกับใครก็อยากจะเอาพวกนี้ออกไปเล่นด้วยผมอยากเอาพวกนี้ออกไปเล่น
เออจริงๆ เด็กราชบุรีของดีเพียบเลย
ใช่
จริงผมบอกได้เลยนะว่าราชบุรีเนี่ย ของดีเยอะเลยแต่ เด็กมันยังไม่ได้โอกาสแค่นั้นเอง
ใช่บางทีเขาหายกชุดมาเงี้ยผมก็ยังเอาพวกมันไปได้ไงแต่ถ้าผมไปผมผมตัวผมเลยไปเซ็นกับสมมติไปเทียมเซ็นผู้ค่าทีมเนี้ย
ใช่ อืม
เพราะรายการแยกเขาต้องส่งอยู่แล้ว
ใช่
ผมก็เอาพวกมันไปเล่นไม่ได้
อืม
อะไรแบบคือมันก็บางที ไม่ใช่ว่ามันก็ไม่มีทีมเล่นนะบางทีคนติดต่อมาผมก็
แต่
โทร
แต่พวกนี้มันดีอย่างนะผมชอบอะไรรู้ป่ะ ชอบตอนที่แบบ มีคนติดต่อคนเดียวแม่งไม่ไปถ้าไปไปหมด
ใช่
เออ อย่างล่าสุดเนี้ยดูดิ เด็กๆอ่ะ วิ่งรอบเข้ารอบไปแล้วเข้ารอบแปด มีคนแก่ไปประคองคนหนึ่ง <laughs> นี่รุดทองช้อย
วิ่งเอาไม่ไหวเลยอ่ะ
โห ออกปุ๊บเห็นเลยอ่ะ พอเวลาออกไปนะข้างหลังแบบไอ้นี่เลยเห็นเห็นเลย
โอ้แก แก ต้องตรวจโดบหรือเปล่า
ต้องตรวจดีไม่ดีดูดม้าวิ่งด้วย
มีเหรอ
<laughs> นั่นแหละแล้วท้ายนี้ฝากอะไรให้ท่านผู้ชมทางบ้านถึงแฟนคลับน้องๆที่รออยู่ว่าบอยสินทวีจะกลับมาเมื่อไหร่ ให้เขาหายคิดถึงไหม
ก็ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็ประมาณสามเดือนครับ สามเดือนก็พยายามนี่พยายามอยู่ ทำทุกอย่างหมอห้ามทำอะไรผมก็ทำหมดอะ <laughs> หมอบอกว่าจะเพิ่งวิ่งผมก็ลองย่อๆดูมันก็มันก็ได้แล้ว หมอ หมอห้ามอะไรผมผมทำหมดอะ
เดี๋ยวเราจะมารอดูกัน
ได้เนี่ยไอ้ไม่เกินสามเดือนครับ
เจอกัน
เจอกัน
แล้วเราไปดูว่า เสื้อสีแดงจะได้เขาอยู่หรือเปล่า
<laughs>
นะ
ครับ
แต่ดูแล้วปฏิเสธยากว่ะ
ไม่ไม่ไม่ปฏิเสธหรอกแก แกถามบ่อย
เออเออโอเคพอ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 เดี๋ยวคนรู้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  เสื้อสีแดงมีใครบ้างไปดูกันเอง นะวันนี้ครับ บรรณาจะให้วีสองครับพามาพบบอยสินทวีครับให้ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านหายคิดถึงพิมพ์กันเข้ามาจังเลยในไลฟ์สดว่าบอยสินทวีไปไหนบอยสินทวีอยู่ไหน วันนี้เขามาให้คำตอบพวกคุณแล้วครับวันนี้ขอบคุณพี่บอยมาก เสียสละเวลาให้ผมครับแล้วก็วันนี้ครับมีของมาฝาก
ครับครับ ครับ
เป็นเสื้อคอลเลคชันที่ผมใส่ อ่ะมาฝากหนึ่งตัว
ครับผมครับ
ขอบคุณครับ อันนี้มาฝากหนึ่งตัวแล้วก็
สวยสวยครับสวย
สลับแข้ง
นะผมไม่เคยใส่เลยสำหรับแข้ง
โอ้โหได้มาก็เก็บเลย
ลูกพี่ชูแล้วได้ชูแล้วได้เงินไหมเนี่ยลูกพี่
ก็หลังจากผมโพสต์ไปรอบที่แล้วยา หมดไปแสนหนึ่งแม่งชูกันทุกรายการส่งรูปมาไม่ฟัง
จริงเหรอ ก็มันยิงกันไม่พักเลย <laughs> บางทีไม่ได้ใส่หรอกชู
ชูก่อน
ยืมยืมก็ไปชู
เออล่าสุดว่าบอกว่ามึงเอาคลิปมายืนยันด้วย
โอ้
<laughs> เยอะเกินอ่ะวันนี้ขอบคุณทุกคนครับที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับ อี พี นี้ครับบอยสินทวี อีกสามเดือนเจอเขาครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ